มาดามแป้งประกาศอัดฉีด 2 ล้านบาทครับ หากทัพชบาแก้วสามารถคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกสมัยที่ 3 ได้ ต้องบอกว่าแม่ก็คือแม่ครับ ทัพชบาแก้วของเรานะครับ ตกรอบ 8 ทีมสุดท้าย หลังจากที่นัดล่าสุดนะฮะแพ้ให้กับอดีตแชมป์โลกนะครับอย่างญี่ปุ่นไป 0-7 นะครับแต่ยังมีเกมในรอบเพลย์ออฟให้เล่นอีก 2 เกมนะครับเพื่อชิงตั๋วใบที่ 5 ลุ้นไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 นะครับและนี่คือโฉมหน้าทั้ง 3 ทีมนะฮะทีมชบาแก้วนะฮะทีมชาติไทยของเรานะครับทีมชาติเวียดนามนะครับทีมชาติไต้หวันนะครับหรือว่าไชนีสไทเปนั่นเองนะครับซึ่งโดยในรอบเพลย์ออฟนะครับจะหาทีมที่ดีที่สุด 1 ทีมเท่านั้นนะครับสำหรับคว้าตั๋วไปเล่นใน ฟุตบอลโลกนะครับ 2023 นะครับส่วนที่เหลืออีก 2 ทีมนะครับจะต้องไปเล่นเพลย์ออฟกับทีมในทวีปอื่นต้องบอกว่า <laughs> ถ้าหลุดไปเพลย์ออฟกับทวีปอื่นเนี่ยผมว่างานน่าจะหนักนะครับงานน่าจะหนักกว่าการที่เราจะต้องเจอกับเวียดนามแล้วก็ไต้หวันแน่นอนนะครับต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านมาดามแป้งนะครับก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับทัพชบาแก้วเนาะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับมาดามแป้งเนี่ยก็เคยพาทัพชบาแก้วนะครับไปลุยฟุตบอลโลกมาแล้วถึง2สมัยนะครับในปี 2015 แล้วก็ปี 2019 นะครับครั้งนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับทัพชบาแก้วประกาศนะครับอัดฉีด2ล้านบาทนะฮะหากทัพชบาแก้วสามารถที่จะคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกได้นะครับซึ่งโปรแกรม2นัดนะครับของทัพชบาแก้ววันที่2เวลาบ่าย3นะครับจะต้องเจอกับทีมชาติเวียดนามนะครับเวลาบ่าย3โมงนะฮะรับชมได้ทางช่องT Sport 7นะครับแล้วก็ 11 Sport เหมือนเดิมนะครับส่วนวันที่4นะครับจะเจอกับทางด้าน Chinese Taipei นะครับไต้หวันนะครับเวลา3โมงเช่นกันมาดูสถิติกันซะหน่อยนะครับสถิติ3เกมล่าสุดที่เจอกับไต้หวันนะครับเราชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1โดยเกมล่าสุดเนี่ยเราแพ้ไต้หวันในรอบ qualify โอลิมปิกไป0-1นะครับส่วนกับเวียดนามเองนะครับ3เกมล่าสุดเนี่ยเราต้องบอกว่าไม่ชนะเขาเลยนะครับแพ้2เสมอ1แหมเมื่อกางสถิติออกมาแบบนี้นี่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ ไม่ใช่งานง่ายเลยทีเดียวนะครับอันนี้ยังไม่รวมถึงสภาพความพร้อมของตัวผู้เล่นของเราด้วยนะครับที่นัดล่าสุดเนี่ยมีผู้เล่นเพียงแค่14คนเท่านั้นเองก็เอาใจช่วยทัพชบาแก้วของเราแล้วกันเนาะให้กำลังใจกันสำหรับพรุ่งนี้นะครับเวลา 3 โมงตรงนะครับ เรามาดูทางฝั่งของทางด้านเจ้าเจครับชนาธิป สงกระสินครับล่าสุดนะครับมีภาพการนั่งติวตัวต่อตัวกับทางด้านโค้ชโทรุโอนิกินะครับต้องบอกว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับซึ่งผู้เล่นใหม่อย่างเจ้าเจนะครับก็จะต้องมีการเรียนรู้นะครับระบบเทคนิคต่างๆเนาะนะครับโดยที่โค้ชใหญ่อย่างโทรุโอนิกิก็มานั่งติวเข้มให้ตัวต่อตัวเลยนี่ก็น่าจะเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งเนาะว่าทางด้านเจ้าเจเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ทางด้านฟอนตาเร่เนี่ยคาดหวังในตัวเขาสูงพอสมควรนี่ก็เป็น part ของความเข้มข้นความจริงจังนะครับส่วนอีก part หนึ่งนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะฮะที่ ต้องบอกว่าเป็นอาจจะเข้มข้นน้อยลงมาหน่อยนะ <laughs> ครับนี่เป็นการเล่นลิงนะฮะแต่ว่ามีบอล2ลูกนะครับใช้เท้าลูกนึงใช้มือลูกนึงนะครับ บ้านเราก็ไม่เคยเห็นนะครับบ้านเราก็ไม่เคยเห็นและที่สำคัญนะฮะเจ้าเจก็อยู่ในกลุ่มอยู่ในวงเดียวกันกับผู้เล่นคนสำคัญของฟอนตาเร่นะครับอย่างทางด้านยูโคบายาชินะครับกองหน้าคนสำคัญของทีมอีกคนหนึ่งนะครับซึ่ง ก็เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับแหมมีทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับก็ดูแล้วอบอุ่นนะครับดูแล้วอบอุ่นสำหรับ แคมป์ฝึกซ้อมของทางด้านคาวาซากิฟอนตาเร่นะครับก็เดี๋ยวทิ้งภาพบรรยากาศให้ได้รับชมกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อนกันด้วยผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ
17、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、26、27、28、29、30、31。はい、1相撲1相撲30で1相撲だからもう一回。
狙わないよ、狙わないよ、それ来ないよ。
これ20でしょ。